คืนนี้เจดขอ มาลาได้ไหมคะ มาลานี่ ยิ่งมองใกล้ๆยิ่งสวยนะคะ
สงสัยอาทิตย์ที่แล้ว มาลาไปทำเลเซอร์หน้ามาด้วยแน่เลยอะค่ะ พวกสิวกับจุดด่างดำก็เลยหายไปหมดเลยอะค่ะ
คืนนี้เจดขอ มาลาได้ไหมคะ
ขอ อะไรเหรอคะ
ต้อง ให้เจดพูดตรงกว่านี้อีกเหรอคะ
ไม่ต้องค่ะ มาลาดูหนังมาเยอะ มาลารู้ค่ะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ต่อค่ะ อย่าหลุดค่ะ โฟกัสค่ะ ไม่ต้องยุ่งค่ะ
โอ้ยเปิดประตูหน่อยแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย
เดี๋ยว เจดเปิดประตูก่อนนะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น